ต่อไปก็มาดูการตกแต่งภาพด้วยเครื่องมือในกลุ่ม Healing Brush กันบ้างค่ะ โดยเครื่องมือแรกที่จะพูดถึงก็คือ Healing Brush นะคะ ให้คลิกเลือกเครื่องมือในกลุ่มนี้ก่อนค่ะ สำหรับเครื่องมือ Healing Brush ก็ใช้สำหรับตกแต่งภาพที่มีจุดบกพร่อง อย่างเช่นจุดบกพร่องบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวหรือว่าริ้วรอยต่างๆ ก็โดยการทำสำเนาพื้นที่สีใกล้เคียง มาใช้แทนเช่นเดียวกับเครื่องมือ Clone Stamp นะคะ เพียงแต่เครื่องมือ Healing Brush จะมีข้อดีกว่าก็คือ มันจะพยายามรักษาแสงเงา และลักษณะพื้นผิวของส่วนที่ถูกแก้ไขเอาไว้ค่ะ มาดูการใช้งานเครื่องมือนี้กันนะคะ ก่อนอื่นก็ขยายรูปให้เห็นบริเวณที่เราต้องการแก้ไขให้ชัดเจนค่ะ และในตัวอย่างนี้เราจะมา Copy Layer เพิ่มนะคะ โดยจะใช้วิธีการกดคีย์ Ctrl และคีย์ J พร้อมกันบนคีย์บอร์ดค่ะ วิธีนี้ก็เป็นการใช้คีย์ลัดในการ Copy Layer อีกวิธีหนึ่งนะคะ จากนั้นก็มาดูออปชันของเครื่องมือนี้ค่ะ ที่ Brush ก็จะเป็นการกำหนดขนาดและก็ลักษณะของหัวแปรง สำหรับ Option Mode โดยปกติก็จะเลือกเป็น Normal นะคะ ก็คือสีต้นแบบที่สุ่มจะผสมกับสีและแสงเงาเดิมของบริเวณที่ถูกระบายทำให้เกิดเป็นสีใหม่ที่กลมกลืนกันค่ะ แต่ถ้าเราเลือกเป็น Replace สีต้นแบบก็จะถูกระบายทับลงไปตรงๆ ซึ่งก็จะเป็นการทำงานเหมือนกับเครื่องมือ Clone Stamp Tool สำหรับโหมดอื่นๆนั้น ก็จะเหมือนกับโหมดการผสมสีทั่วไปค่ะ และในที่นี้เราจะเลือกโหมดเป็น Normal นะคะ และในส่วนของ Option Source ถ้าเลือกเป็น Sample ก็จะเป็นการเลือกสีต้นแบบที่สุ่มมาใช้ในการระบายค่ะ และถ้าคลิกเลือกเป็น Pattern นะคะ ก็จะเป็นการเลือกลวดลายในการระบายภาพแทนค่ะ โดยคลิกเลือกลวดลายจากปุ่มนี้นะคะ ก็จะมีลวดลายต่างๆ ให้เลือกใช้งานมากมายเลยค่ะ และในที่นี้เราจะคลิกเลือก Sample แล้วกันนะคะ ต่อไปในส่วนของ Option Align ถ้าเราคลิกเลือก Option นี้ ตำแหน่งของสีที่ถูกสุ่ม ซึ่งจะแสดงด้วยเครื่องหมายบวก ก็จะเปลี่ยนไปตามตำแหน่งที่เราระบายภาพตลอดเวลาค่ะ ถ้าไม่เลือกนะคะ ทุกครั้งที่เราคลิกลากเมาส์ ตำแหน่งของสีที่ถูกสุ่ม ก็จะกลับไปเริ่มต้นตรงจุดแรกที่เราเลือกไว้เสมอค่ะ ในที่นี้ก็คลิกเลือก Option Align นะคะ และเมื่อกำหนดค่า Option ต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มาเลือกพื้นที่ต้นแบบกันค่ะ จากนั้นก็ให้กดคีย์ Alternate บนคีย์บอร์ดค้างไว้ค่ะ แล้วก็คลิกเมาส์เลือกพื้นที่ต้นแบบหนึ่งครั้ง โดยให้เลือกบริเวณที่มีสีใกล้เคียงกับพื้นที่ที่เราต้องการแก้ไขนะคะ จากนั้นก็ใช้เมาส์คลิกหรือว่าลากลงบนพื้นที่ที่ต้องการจะแก้ไขค่ะ โดยจะสังเกตว่าเมื่อเราคลิกเมาส์ก็จะปรากฏรูปเครื่องหมายบวก ตรงจุดที่เป็นต้นแบบนะคะ และอาจจะเลือกปรับขนาดของหัวแปรงให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆได้ตลอดเวลาค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถที่จะเลือกพื้นที่ต้นแบบใหม่ได้ตามต้องการนะคะ ก็เลือกให้เหมาะสมในพื้นที่ที่เราต้องการจะแก้ไขในแต่ละส่วนค่ะ ก็ใช้วิธีการเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนแก้ไขจุดบกพร่องไปทั่วใบหน้าของนายแบบค่ะและผลลัพธ์สุดท้ายก็จะได้ตามรูปนี้นะคะ หน้าของนายแบบก็ดูเนียนขึ้นจนอายุดูลดลงเป็นกองเลยใช่ไหมคะ และเพื่อเพิ่มความกลมกลืนยิ่งขึ้น ก็มาปรับลดค่า opacity ของเลเยอร์นี้ลงสักหน่อยค่ะ เพื่อให้คงริ้วรอยจางๆไว้สักเล็กน้อยนะคะ และนี่ก็เป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้เครื่องมือ Healing Brush ค่ะ